โอเคจัง
ก็เล็งไว้แล้วนะตอน
สวัสดีครับผมจักรพงศ์สันศิลาครับ YouTube Teacher Service นะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับโดยใช้เครื่องมือนะครับไฮโดรมิเตอร์นะครับ ส่วน
ไอตัวนี้เท่าไหร่ 7,000 หรือ 8,000
เครื่องวัดค่า CCA นะครับเดี๋ยวผมจะทำ YouTube สอนทีหลังนะครับ วันนี้เราจะใช้แบบ manual ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเนาะ เครื่องมืออุปกรณ์นะครับก็จะมีเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ มีหิวแร่นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเอาวิธีการถอดนะครับเพื่อนก็มาสังเกตดูนะครับมันจะมีพวกถอดขั้วลบนะครับ ให้เพื่อนๆถอดขั้วลบก่อนนะครับสาเหตุที่ต้องถอดขั้วลบก่อนเพราะว่าเวลาที่เราหมุนประแจนะครับถ้าประแจไปถึงโคมันก็จะไม่ช็อตนะครับถ้าเราถอดขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกไปถูกโคมันก็ช็อตนะครับ คลายออกครับ ซูมได้นะครับ ซูมมาใกล้ๆเลยจะได้เห็นชัดนะครับ
สามขาออกครับ นำรถลงครับ
ก็ แบตเตอรี่ออกมาที่จริงเราต้อง ทดสอบกับรถจริงๆนะแต่ว่านี้เป็น เพื่อให้เห็นง่ายนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ก็แบตเตอรี่ครับ เอามาซูมใกล้ๆเลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาตรวจสอบระดับน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับเห็นไหมครับมันจะมีระดับอยู่นะครับ low level แล้วก็ up level นะครับระดับที่ดีนะครับคำว่า low level ก็คือระดับที่มันต่ำนะครับ พอต่ำการทำปฏิกิริยาของแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบก็ ไม่ดีนะครับดังนั้นระดับที่ดีที่สุดนะครับก็คือประมาณนี้นะครับประมาณกึ่งกลางนะครับ นะ ถ้ามันเยอะไปก็ไม่ดีนะครับกึ่งกลางตัวนี้โอเคครับ นั้นนะครับเราจะใช้ไฮโดรมิเตอร์ครับทดสอบนะเขาจะแบ่งออกเป็นเซลล์นะครับนะ มันมีทั้งหมด6ช่องนะครับ6ช่องหรือ6เซลล์นะครับ เซลล์ละ2เซลล์ละ2โวลต์นะครับถ้ามี6เซลล์ก็คูณ2ก็ได้12โวลต์นะครับ ทีละช่องเลยครับ เราดูเซลล์ที่1ครับ ก็ เดี๋ยวขอแนะนำเครื่องมือตัวนี้นิดหนึ่งครับ เครื่องมือไฮโดรมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ให้อ่านอยู่3ค่านะครับค่าแรกถ้าเป็นสีเขียวนะครับกล้องโฟกัสไหม
ครับ
ถ้าเป็นสีเขียวมันคือสถานะที่ ไฟเต็มนะครับไฟเต็มซึ่งค่าความถ่วงเฉพาะก็อยู่ประมาณ 1.275 ถึง 1.3 นะครับถ้าเป็น ถ้าเรียกเป็นความหนาแน่นนะครับก็จะประมาณนะครับ คูณพันเข้าไปนะครับคูณพันเข้าไป ก็ประมาณ 1,200 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนระดับสีขาวตรงนี้นะครับก็คือระดับที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมาเขียนคำว่า fair fair คือระดับปานกลางนะครับก็คือสถานะมัน พอใช้นะครับถ้าระดับสีแดงตัวนี้นะครับก็คือสถานะที่เราควรนำไปประจุนะครับ ไฟมันเริ่มหมดนะครับ ซึ่ง เอาสีขาวก่อนครับสีขาวระดับปานกลางค่าความถ่วงเฉพาะนะครับ ประมาณ 1.22 นะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ก็ประมาณ 1.2 นะครับก็ไปชาร์จ มาลองวัดดูครับ วิธีการวัดก็นี่ครับจุ่มเข้าไปครับแล้วก็บีบ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับแล้วก็บีบลูกยางครับ ก็ ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็อ่านค่าครับ เห็นไหมครับกล้องโฟกัสไหมครับ ตอนนี้นะครับสถานะของแบตเตอรี่ลูกของเซลล์นี้นะครับเซลล์นี้เรียกว่าเซลล์นี้แล้วกัน เซลล์ที่1นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.22 นะครับซึ่งความถ่วงเฉพาะนั้นมีหน่วยนะครับถ้าเราอยากให้เป็นความหนาแน่นเราก็ไปเทียบกับความหนาแน่นของน้ำก็คือคูณ 1,000 เข้าไปนะครับโอเคเนาะ เซลล์ที่1ก็อยู่ในค่าที่ พอใช้ก็คือปานกลางนะครับ เข้าไป ระวังอย่าให้น้ำยาอิเล็กโทรไลต์มันถูกเรานะครับ ถ้าถูกเราจะต้อง รีบล้างด้วยน้ำ สะอาดนะครับมาดูเซลล์ที่2ครับ บีบครับ แล้วก็ค่อยปล่อยมันขึ้นมาครับ เอามาดูเซลล์ที่2ครับ เซลล์ที่2นี้นะครับถือว่า มีประจุไฟดีนะครับก็คือค่าความถ่วงเฉพาะมันได้ประมาณ 1.275 นะครับ เซลล์ที่2ดี เซลล์ที่3ครับ เซลล์ที่3เป็นไง เซลล์ที่3ก็อยู่ในสถานะดีนะครับความถ่วงเฉพาะ 1.275 นะครับ โอเค ถ้าเป็นไม่ได้เพื่อนๆหากระดาษมาจดไว้นะครับเพื่อจะได้เทียบ ในแต่ละเซลล์นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่นะครับ เอามาดูเซลล์ที่4ครับ เซลล์ที่ 4 นะครับ ความถ่วงเฉพาะ 1.250 ครับ ก็ถือว่าสถานะอยู่ใน ระดับปานกลางนะครับ สถานะของเซลล์ที่ 4 นะครับ ก็ประมาณเท่าๆกับเซลล์ที่ 1 นะ โอเค เราไปดูเซลล์ที่ 5 ครับ ดูเซลล์ที่ 5 ครับ เซลล์ที่ 5 ครับ ความถ่วงเฉพาะ 1.250 นะครับ
เอาอัลเทอร์เนเตอร์เข้าครับ
ก็ ประมาณเท่ากับเซลล์ที่ 4 ครับ เดี๋ยวเซลล์ที่ 6 ครับ เซลล์สุดท้าย เอามาดูเซลล์สุดท้ายครับ เซลล์สุดท้ายนะครับ อ่านค่าความถ่วงเฉพาะได้อยู่ที่ 1.275 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสถานะดีนะครับ จากการทดสอบนะครับทั้ง 6 เซลล์นะครับ มีเซลล์ที่ 1 เซลล์ที่ 4 แล้วก็เซลล์ที่ 5 นะครับ ที่มี ค่าความถ่วงเฉพาะอยู่ในระดับปานกลาง เซลล์ที่ดีที่สุดก็คือเซลล์ที่ 6 แล้วก็เซลล์ที่ 2 นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆครับทำความสะอาด แบตเตอรี่ครับ ก็ประกอบ แบตเตอรี่เข้ากับ รถยนต์ครับดูขั้วมันด้วยนะครับ วิธีการใส่ขั้วบวกวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ให้ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับเพราะอะไรครับ
คนสอนอยู่นี่
ให้ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับ มาล็อกครับ สาเหตุที่ใส่ขั้วบวกก่อนนะเพราะว่าขั้วลบตอนนี้ไม่ต่อถ้าประแจไปโดนอะไรมันก็ไม่มีประกายไฟนะครับเห็นไหมครับ ไม่ไฟ แต่ถ้าเราต่อขั้วลบก่อนเราไปใส่ขั้วบวกนะขั้วบวกไปโดนโครงมันก็จะช็อตนะครับ แต่เวลาเราถอดเลยถอดขั้วลบก่อนโอเคจากนั้นก็ใส่ขั้วลบเข้าไปครับแต่ดูก่อนก็ได้ครับโอเค ก็ล็อกให้แน่นครับ จากนั้นเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ
กรรมการเข้าไปแล้ว
ครับ แน่นครับ เช็คให้แน่นนะครับโอเค
โอ้ ไก่ครับ
เห็นนะแน่นละ
เอาขันเข้าหมอขันเข้าไม่ใช่นี้ไอ้นี่อาจารย์ก็มือใหม่ก็ยังอยู่ครับ
แล้วนะครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เก็บเครื่องอุปกรณ์นะครับ ความสะอาดเครื่องมือ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาวิธีการทดสอบแบตเตอรี่สำหรับวันหลังนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือวัดค่า C ของแบตเตอรี่นะครับซึ่งมันจะมีความแม่นยำมากกว่านะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะจะใช้เครื่องวัดค่าความต้านทานนะครับถ้ามีโอกาสนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกับ Teacher Service ด้วยนะครับสวัสดีมีชัยครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนคู่เดียวไม่ได้แล้ว